ฉันไม่น่ามีเมียโง่ๆแบบแกเลย กลับบ้านเองแล้วกัน
จะให้ฉันแจ้งความไหมคะ
อดอย่าค่ะ เขาเป็นสามีฉันเองค่ะ
ฉันก็เป็นเจ้าหนี้ที่แม่แกติดหนี้ไว้
ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แม่ผมเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
ตีเป็นมูลค่าไม่ได้หรอกคุณ
นี่คุณ พูดมาแต่ละคำเนี่ยใช้สมองคิดมาก่อนหรือเปล่า
เดียเบิกเงินถวายปัจจัยเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เผาแม่จะได้ไม่ฉุกละหุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันไม่น่ามีเมียโง่ๆแบบแกเลย
อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย
แต่มัน เรื่องใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะเดียไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะ
กลับบ้านเองแล้วกัน
เฮ้ย คุณคะ คุณ คุณ เอ้ย คุณลุกไหวไหมคะมาค่ะ เป็นไงบ้างคะจะให้ฉันแจ้งความไหมคะ
อย่าค่ะ เขาเป็นสามีฉันเองค่ะสามีฉันโมโหอะไรแบบนี้แหละค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ย ค่ะคุณเจ็บนี่คะงั้นเดี๋ยวฉันพาคุณไปส่งบ้านนะคะ กันคะคุณช่วยถือของพวกนี้หน่อยค่ะ ไปค่ะ
ส่งฉันแค่นี้ก็พอค่ะ ฉันกลัวจะโดนสามีกับแม่สามีดุ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
น่าสงสารจัง
กลับกันเถอะไป
แกไปขัดใจอะไร ไม่ได้สำนึกเลยนะ ว่าฉันกับลูกอ่ะมีบุญคุณท่วมหัวแกขนาดไหนลูกชายฉันอุตส่าห์แต่งงานจดทะเบียนกับแกไม่งั้นต้องไปอดอยากตายแน่
เลวทั้งแม่ทั้งลูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปยุ่งเลยเราแค่มาทำธุระกลับกันเถอะ
การที่เรานิ่งเฉยกับทุกเรื่องมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนดีนะคะ มันเป็นคนขี้ขลาด
ก็ยอมรับนะ ผมถึงได้รักคุณไง เพราะคุณเป็นนักสู้ทุกสังเวียน
คุณก็เป็นซะแบบนี้ไม่รู้แหละถ้าสองแม่ลูกนี่มามีเรื่องกับฉันฉันไม่ยอมแน่
เดี๋ยว พวกแกเป็นลูกกัลยาเหรอ
ครับ ไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นใครครับ
ฉันก็เป็นเจ้าหนี้ที่แม่แกติดหนี้ไว้
ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แม่ผมเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้หรอก
หมายความว่าไงครับผมไม่เข้าใจ
เขาเรียกหนี้บุญคุณไง ตอนที่แม่คุณป่วยอ่ะก็มีแต่แม่ผมกับผมนี่แหละที่ไปคอยดูแลอยู่ คนที่เป็นลูกแบบคุณไม่มาดูแลโคตรอกตัญญูเลย
ทางเราขอบคุณคุณป้านะคะ ที่ดูแลคุณแม่มาให้ตลอด
เอาเหอะ ฉันได้ข่าวว่าพวกแกจะขายที่ดินเหรอ
ครับ พวกเราจะไปตั้งรกรากที่กรุงเทพ ก็เลยว่าจะขายที่ดินที่นี่นะครับ
ก็ดี ถ้าสำนึกแล้วเนี่ย ก็ควรจะยกที่ดินผืนนั้นให้แม่ฉัน
เดี๋ยวนะครับ ที่ดินของแม่ผมมีมากมายเกือบร้อยไร่ จะยกให้พวกคุณฟรีๆคงไม่ได้มั้งครับ
ถ้าพวกคุณสนใจที่ดินก็ต้องซื้อค่ะ ไม่ใช่มาขอให้ยกให้ฟรีๆ
ผมบอกแล้วไงว่าแม่ผมมีบุญคุณกับคุณมากแค่ไหนฮะ ถ้าไม่ได้แม่ผมในป่านนี้แม่คุณนอนเน่าตายคาบ้านไปแล้ว
นี่คุณ พูดมาแต่ละคำเนี่ยใช้สมองคิดมาก่อนหรือเปล่า จะไปไหนก็ไปแล้วอย่ามายุ่งกับพวกเราไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เอาละเอาละ พวกแกจะขายเท่าไหร่ก็ว่ามาแต่อย่าลืมนะว่าฉันเป็นผู้มีพระคุณกับพวกแก อย่าขายแพงนักล่ะ
ฉันกับสามีขอปรึกษากันก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ได้แต่อย่าช้านักล่ะ ไปกลับ
ผมไม่อยากมีเรื่องกับสองแม่ลูกคู่นี้เลย แต่ถ้าเราไม่ยอม ชีวิตเราคงไม่สงบสุขแน่
ถ้าพวกเขาอยากได้ เราก็ขายให้เขาสิคะ ขายให้เขาเลยค่ะ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะคะ คุณอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง รับรองว่าพวกเขาเนี่ย ด่าเราไม่ได้แน่นอน ฉันกับสามีตกลงจะขายที่ให้พวกคุณค่ะ
แล้ว ขายกี่ไร่ครับขายทั้งหมดไหมผมอยากได้ทั้งหมดเลยอะ
เราจะขายพวกคุณเท่าที่แรงของพวกคุณสองแม่ลูกจะมี แลกกับเงินแค่ หนึ่งพันบาท
หมายความว่าไง
หมายความว่า คุณจ่ายเงินซื้อที่ดินแค่พันเดียว แต่ที่ที่คุณจะได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณจะสามารถเดินเท้าไปได้ไกลแค่ไหน และที่สำคัญ คุณจะต้องวนกลับมาจุดเริ่มต้นให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าพวกคุณทำได้ คุณก็จะได้ที่ดินทั้งหมด แต่ถ้าคุณกลับมาไม่ทัน คุณจะไม่ได้ที่ดินเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
อืม
จริงนะ พวกเธอไม่ได้โกหกนะ
เดีย แบบนี้ก็ เราก็ได้เงินแค่พันเดียวสิ
กันคะ พวกเขามีพระคุณกับแม่ของคุณไม่ใช่หรอคะ พวกเขาพาคุณแม่คุณเนี่ยไปส่งคุณหมอตอนที่คุณไม่อยู่นะคะ เราก็ต้องตอบแทนพวกเขาสิ
วะ แม่หนูคนนี้มันกตัญญูรู้คุณดีมากเลยนะ ฉันตกลงรับเงื่อนไข
แม่ แม่จะเดินไหวเหรอ
ไหวสิ แม่เคยเดินทางไกลมาก่อน แต่พวกเธอต้องทำสัญญาแล้วก็ลงลายเซ็นด้วย จะได้ไม่มาเบี้ยวฉันตอนหลัง
ฉันเตรียมมาแล้วค่ะ แต่ฉันขอเตือนอีกครั้งนะคะ ถ้าพวกคุณกลับมาไม่ทัน คุณจะไม่ได้ที่ดินไปเลย แล้วก็ห้ามมาทวงบุญคุณอะไรพวกนี้อีก
ตกลง
เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้เช้าพอพระอาทิตย์ขึ้น พวกคุณก็เริ่มเดินได้เลยนะคะ
นางฝน
ค่ะ
พรุ่งนี้แกเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมน้ำให้ฉันแต่เช้ามืดเลยนะ แล้วก็แกก็ไปแบกเป้เดินไปกับฉันด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณให้คนอื่นไปเดินด้วย คุณก็ต้องแบ่งที่ดินให้พวกเขาด้วยนะคะ
งั้นแกไม่ต้องไปแล้ว
ค่ะ
อืมงั้นเอางี้ เดี๋ยวผมไปเดินกับแม่เองเผื่อแม่เดินไม่ไหวผมจะได้ช่วยพยุง
พวกคุณเริ่มจากจุดนี้นะคะ แล้ววนกลับมาที่นี่ก่อนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
พวกเราทำได้แน่คอยดูนะฉันกับแม่เจ้าที่ทั้งหมดนั้นมาให้ได้
เอาที่สบายใจเลยค่ะ แต่อย่าคิดโกงนะคะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ กันคะ คุณช่วยจับตาดูด้วยนะคะ
นางงกเอ้ย
ฉันไม่ได้งกค่ะ แต่ฉันกลัวโดนโกง
แม่ ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ ฝน เตรียมทำกับข้าวฉลองได้เลย
เราอาจจะไม่เหลือที่ดินเลยก็ได้นะเดีย คุณไม่น่าทำแบบนี้เลย
ใจเย็นๆ คอยดูไปค่ะ
แม่เร็วหน่อย
นู่นเลยเหรอ
แม่มา โอ้ยไอ้นางฝนมันขนอะไรแม่เราหนักหนาพ่อแม่เนี่ยหนักมากเลยเต็มเป้ไปหมด
ก่อน แม่พักกินก่อนได้ไหมอะ แม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วเท้าแม่เจ็บไปหมดแล้ว แล้วอีกอย่างนะเป้เราจะได้เบาลงด้วยไง
โอ้แม่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจะไม่ได้ที่ดินทั้งหมดนั้นอ่ะ เฮ้ยเอางี้ดีกว่า เราเดินไปกินไปดีกว่าแม่จะได้ไม่เสียเวลานะ
เออ จริงด้วย งั้นแม่ไม่พักแล้วไปไปกัน
ไป มาอีกนิดเดียวแม่ รีบเดินหน่อยสิ โอ้ย
ก่อน แม่ไม่ไหวแล้ว รอแม่ด้วย
แม่ แม่อดทนหน่อยนะอดทนหน่อยแม่อีกนิดเดียวเองแม่นู่นอีกนิดเดียวเองเรากำลังจะถึงจุดวนกลับแล้วแม่
ไหน
นั่นไงเดี๋ยวเราจะกลับจุดเริ่มต้นแล้วแม่อีกนิดเดียวนะอดทนหน่อยไป รีบหน่อยแม่ โอ้ย แม่เร็วหน่อย
เดินเดินไปก่อนเดินไปก่อน
อีกนิดเดียวแม่
อ๋อ ก่อน
แม่
แม่ไม่ไหวแล้ว ก่อน
แม่ อีกนิดเดียวแม่อดทนหน่อยผมใกล้ถึงแล้วแม่ใกล้ถึงแล้วเห็นไหมเห็นไหมแม่ตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็นแม่ไม่เห็นอะไรเลย ก่อน เราต้องเอาที่ตรงนั้นให้ได้นะเพราะว่าถ้าเราขายเราจะได้เป็นสิบสิบล้านเลยนะลูก
ใช่แม่งั้นเรารีบไปกันเถอะ ลุกเลยแม่ ผมเห็นต้นไม้ต้นนั้นแล้วแม่ไป รีบไปเลย ตามมาเลยแม่ แม่ แม่
ก่อน แม่ไม่ไหวแล้ว ก่อนต้องไปให้ถึงด้วยนะลูก ไม่ต้องรอแม่ไปเลยลูกไปเลย ไปเลย
ครับ
โอ้ โอ้
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
พี่กรณ์ หมอบอกว่า คุณกรณ์เส้นเลือดในสมองแตก เลยเป็นอัมพาต เดินไม่ได้ค่ะ
อื
แม่ แม่ต้อง แม่ตาย
ไม่ใช่ฉันทำ แต่เป็นความโลภต่างหากที่ทำ ความโลภในใจของคุณกับแม่ของคุณ ฉันเสียใจด้วยนะ แต่สัญญาคุณเซ็นไว้ว่าจะรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ก็ต้องเป็นไปตามสัญญา
สุดท้ายแล้ว ที่ดินที่พวกคุณอยากได้ พวกคุณก็ไม่ได้ไป แล้วแม่คุณก็ต้องมาตาย ตัวคุณเองก็พิการ
พอคุณตาย สมบัติของคุณกับแม่ของคุณก็จะตกเป็นของคุณฝน เมียที่คุณกดขี่ข่มเหงสารพัดนี่แหละ
ความโลภเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของมวลมนุษย์ อย่าให้กิเลสของความโลภมาครอบงำ เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณวิบัติได้
นางฝน แกไปขัดใจอะไรลูกชายฉันอีก อะไรวะ <laughs> เอาไหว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  เอซี
ฉันกับสามีของ
พรุ่งนี้นะแกเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมน้ำให้ฉันแต่เช้ามืดเลยนะแล้วก็ก็ วิ่งแล้วแกก็ ขออีกทีขออีกทีค่ะได้ค่ะได้
เขาคุยอะไรกัน